โครงการเวทีถอดบทเรียนพื้นที่ต้นแบบการบริหารจัดการพื้นที่ป่าต้นน้ำลุ่มน้ำป่าสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในพื้นที่ป่าต้นน้ำลุ่มน้ำป่าสักตอนบน เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีบทบาทสำคัญในด้านการจัดการน้ำ การฟื้นฟูระบบนิเวศ การรักษาความสมดุลของสิ่งแวดล้อมในภูมิภาค นอกจากจะเป็นต้นน้ำของลุ่มน้ำป่าสักแล้ว ยังมีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนในพื้นที่ ทั้งในด้านการเกษตร การดำรงชีวิต และความมั่นคง การทำลายป่า การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่เหมาะสม และการขยายตัวของพื้นที่เกษตรกรรม ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพป่าต้นน้ำ และความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และการจัดการน้ำในพื้นที่ ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่กำหนดให้สภาเกษตรกรจังหวัดมีหน้าที่ในการพัฒนา และเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกร และองค์กรเกษตรกรในจังหวัด ประสานนโยบายในการดำเนินงาน ระหว่างองค์กรเกษตรกร เกษตรกร สถาบันวิจัย สถาบันการศึกษา และหน่วยงานของรัฐ การเสนอแผนพัฒนาเกษตรกรรม นโยบายและแนวทางในการพัฒนา และแก้ไขปัญหากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการบูรณาการพัฒนาภาคเกษตรร่วมกัน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยจัดโครงการเวทีถอดบทเรียนพื้นที่ต้นแบบการบริหารจัดการพื้นที่ต้นน้ำลุ่มน้ำป่าสัก ผ่านการมีส่วนร่วมของภาคีและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ณ โรงเรียนบ้านหินโง่น ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อจัดทำข้อเสนอแนวทางป้องกันภัยพิบัติในพื้นที่เสี่ยงภัย เป็นการพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรมของจังหวัด ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหล่มเก่า เป็นประธานในพิธีเปิดดังกล่าว โดยมีเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ตำบลนาซำ ตำบลตาดกอย ผู้นำท้องถิ่น ท้องที่ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมราว สองร้อย คน โดยโครงการเวทีถอดบทเรียนในครั้งนี้ เป็นการบูรณาการร่วมกับมูลนิธิรักษ์ป่าสัก และสมาคมเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาเทือกเขาเพชรบูรณ์ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำอย่างยั่งยืน